สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ คนที่มีมุมปากตกงุ้มนะครับนะ ลักษณะของมุมปากตกงุ้มจะเป็นอย่างนี้นะครับคือตรงเนี้ยมันจะงุ้มลงไปนะครับ ซึ่งทำให้ดูเหมือนกับว่าดูเศร้าๆนิดหนึ่งนะครับซึ่งในการทำผ่าตัดเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการทำผ่าตัดเพื่อที่จะยกตรงส่วนที่ตกเนี่ยยกขึ้นนะครับยกตรงส่วนนี้ขึ้นนะครับโดยการทำเนี่ยวันนี้จะมาเล่าว่า คราวที่แล้วเนี่ยได้เคยเรื่องเล่าเรื่องของแผลที่เราลงใช่ไหมครับวันนี้จะมาเล่าว่าข้างในของตัวของหลังจากที่เราเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยเราทำอะไรกับมันบ้างนะครับกายวิภาคเนี่ยนะอันนี้คือริมฝีปากนะครับอันนี้คือกล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อจะรวมกันนะครับจะมีกล้ามเนื้อมัดที่ยกขึ้นแล้วก็จริงๆจะมีกล้ามเนื้อมัดที่ยกนี้ทำให้เรายิ้ม อ้าปากทำปากจูอะไรได้นะครับนะเวลาที่ทำผ่าตัดเนี่ยนะฮะนอกจากเราจะลงแผลด้านนอกแล้วนะครับนะด้านนอกในการทำเนี่ยดีไซน์คืออย่างนี้นะใช่ไหมฮะปุ๊บ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอากล้ามเนื้อมัดตรงเนี้ยนะครับมัดที่คอยดึงลงอยู่เนี่ยนะครับมัดที่คอยดึงลงเนี่ยตัดตรงส่วนนี้ออกหลังจากนั้นก็เย็บตรงส่วนนี้ยกขึ้นเพื่อให้ดูแล้วไม่งุ้มให้ดูยิ้มขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเรามาดูตัวของภาพของผ่าตัดจริงนะครับแผลนี่คือร่องรอยแผลเนาะนะครับเราก็จะเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะหากล้ามเนื้อมัดที่ กดลงอย่างที่บอกนะครับมัดก็จะเป็นมัดที่ ทิศทางคือกดลงอย่างนี้นะครับเราก็ตัดกล้ามเนื้อมัดนี้ออกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เย็บตรงส่วนนี้เย็บขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อให้มุมปากที่ตกเนี่ยยกขึ้นนะครับแล้วก็ดูหน้าเนี่ยไม่เศร้านะครับอันนี้ก็จะเป็นอธิบายสั้นๆในเรื่องของการทำผ่าตัดยกมุมปากนะครับหรือว่าเรียกว่า mouth corner lifting นะครับขอบคุณครับ